ปกติอยู่บ้าน เอ เอฟ นี่เพลงหนึ่งนี่ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่เพลงนี้ <laughs> ใช้เวลา ไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็อาจจะดู ถูๆไถๆกันไปนะแต่เพลงนี้ อยากจะร้องกับพี่จีนนะพี่จีนอยู่ไหน
เป็นเพลงที่เราเตรียมการมาอย่างดีใช่ไหมต้น
เราเตรียมการมาคิดว่าดีแล้วนะพี่
คิดว่าดีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
และที่ที่สำคัญก็คือเนื้อที่จดบนมือนั้นเอามาจากเนื้อแผ่นของเราไปไหนละ
เนื้อแผ่นหายอ่ะ
มันดักทาง
อันนี้ป่ะอันนี้เพลงป่ะ
ฮะ
เยี่ยมมาก
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดมากเลยครับเป็นทีมงานคุณภาพจริงๆ
เฮ้ยแต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยต้นกับจีนจะไม่ใช้เนื้อเพลง
ครับ เหรอ
เพราะเรามีคนที่เกิดในวัยของเพลงนี้เยอะแยะเราจะใช้เพลงนี้ทำไมเราใช้เนื้อเพลงทำไม
เดี๋ยวก่อน เหรอจริงเหรอ
จริง
จะรู้ได้ไงว่าเขาเกิดแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวลองร้องตามกันละงง
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรครับ
อ่าใจตรงกันเลย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้มันไม่เกี่ยว
นิยามรักค่ะลองฟังดู
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไรฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี เพราะฉันได้ลองเรียนรู้ว่ามันไม่มากกว่า แค่นั้น หรือความอุ่นใจ ไปต่อ คุณเจใจ ยัง ที่สุดใจ ที่สุดสวยงามแต่มันก็เป็นอย่าง ให้จดให้จำความรัก รักที่ฉันเคยเรียนรู้มันเป็นยังไงรักที่ฉันมองตรงข้ามกันไป เพราะว่าฉันมีความรักที่มีเพียงแต่หลอกลวงเรื่อยมา ทำให้เจ็บจนวันนี้ ไม่เคยหวังดี ไม่เคยเห็นใจ บทเรียนนี้ ที่ความรัก ที่หัวใจ ยังเก็บไว้ ให้เจ็บช้ำ ให้เจ็บและฟกช้ำและมันก็เป็นอย่าง จบให้ฉันความรัก วันเวลาที่สดใสล่องลอยไปในความ
สิ่งที่โหดร้าย
พลังที่ผลักดันในทุกคืนวัน
มีน้ำ
แสงสว่าง
ที่
และมันก็เป็นพยาน
อยู่ในใจ บทเพลงรัก
ที่สุดใจ
ที่อ่อนหวาน
สุขและสวยงามและมันก็เป็นพยาน
ว่า
โอ้ สุดยอดเลยพี่จีน นับถือนับถือ
ฮะ
เก่งมากเลยร้องเพลง
มันก็มีคำคำพึมพึมในห้วงอากาศบ้างแหละ
ที่ร้องผิดที่ตั้งใจนะเพราะมันสุขใจมากนะ
โอ้
ก็เลยสุขใจแล้วก็สุขใจ
ใครมีเอฟคนไหนที่เนียนเท่าต้อนไหมคะ
เฮ้ย
ช่วยช่วยหามาให้หน่อยไม่มีเนาะ
ไม่ได้เป็นมันสุขใจจริงๆมันเป็นร้องสุขใจ
ฮะ
มันต้องสุขใจไง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วสุขใจกับเขาต่อแล้วกัน
อ่ะเพลงนี้ มาขยับจังหวะมากขึ้นนะขอบคุณพี่จีนครับ วันนี้เรามี guest มากมายเลยนะฮะปกติที่ผมไม่ไม่เชิญ guest คนไหนนะครับ จะมีแต่ตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ตังค์เพิ่มก็เลยไม่ เชิญมาก็ได้นะครับเพลงต่อไป